พี่ยังเคยได้ยินเรื่องการปรับรูปหน้ากับคุณหมอไหมครับ
อืมทำไมเหรอ
สงสัยครับว่าการปรับรูปหน้ามันหมายถึงการทำศัลยกรรมหรือเปล่าครับ
อ่า อ่าเออถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการก็อาจจะสับสนใช่ไหมว่าการปรับรูปหน้าคือการศัลยกรรมหรือเปล่าเอาจริงๆพี่อังว่ามันมีทั้งศัลและไม่ศัลแต่ถ้าที่คนนิยมมากกว่าแล้วก็ตัดสินใจได้ง่ายกว่าก็จะเป็นกลุ่มไม่ใช่ศัลยกรรมเขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็น non invasive หรือว่า minimal invasive นั่นเองมันก็จะดีในเรื่องของไม่ต้องพักฟื้นทำหน้าปุ๊บวันรุ่งขึ้นสามารถไปทำงานต่อใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติได้เลย
ก็คือมันคงเป็นแบบการฉีดเข้าแล้วก็นวดๆปรับใช่ไหมครับ
ก็ประมาณนั้นแต่ว่าเอาจริงๆแล้วหัตถการมันก็มีหลายอย่างเนอะอันนี้สำหรับแบบ beginner แบบ beginner เลยเนาะที่แบบไม่เคยรู้จักมาก่อนหัตถการมันก็มีหลายแบบขึ้นกับว่าเราอะกังวลอะไรมีจุดไหนที่เราอยากปรับจริงๆเราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะว่าฉันต้องทำหัตถการไหนแต่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราอะไม่ชอบอะไรบนใบหน้าอย่างเช่นบางคนอยากปรับให้หน้าเรียวขึ้นบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าโทรมจังใต้ตาลึกจังทำยังไงดีอันเนี้ยก็สามารถเอาพวกปัญหาตรงเนี้ยมา consult กับคุณหมอได้ค่ะ
มันคงไม่หนักเท่าศัลยกรรมใช่ไหมครับ
ใช่อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นแบบ non invasive เนาะดังนั้นแต่ละหัตถการอ่ะมันก็จะเจ็บน้อยแล้วก็เป็นการใช้เข็มไม่ได้เป็นการแบบใช้มีดผ่าตัดลงมีดกรีดไม่ใช่แบบนั้นดังนั้นเรื่องของ downtime การพักฟื้นก็จะน้อยค่ะอย่างเช่นการฉีดโบนะการฉีดโบก็คือลดริ้วรอยลดขนาดกล้ามเนื้อกรามอันนี้ก็เป็นเข็มเล็กๆเองจิ้มไปแต่ละจุดที่คุณหมอ plan ว่าอยากลดขนาดกล้ามเนื้อแล้วมันก็จะเป็นรอยเข็มอยู่แค่ประมาณแบบวันเดียวอ่ะวันรุ่งขึ้นก็ทำงานได้ปกติแต่ว่ามันยังไม่ออกฤทธิ์นะรู้ไหมฉีดโบไม่ได้เห็นผลทันทีนะ
เฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้ครับ
เฮ้ยจริงเหรอเออหลายคนอ่ะอาจจะเข้าใจว่าแบบฉีดแล้วไม่เห็นตึงเลยก็คือต้องใจเย็นๆนะรอก่อนเพราะว่าโบเนี่ยเขาจะเริ่มเห็นผลที่ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งเต็มที่เลยก็2
ใช่ครับ
week อันนี้ในกรณีที่เราฉีดโบแบบลดริ้วรอยนะหน้าผากหางตาหว่างคิ้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าในกรณีที่เราฉีดโบลดขนาดกล้ามเนื้อกรามกล้ามเนื้อกรามอ่ะมันขนาดใหญ่กว่าเนาะดังนั้นมันก็จะต้องรอระยะเวลานานกว่าก็คือเห็นผลเต็มที่ที่ประมาณ4สัปดาห์นั่นเองจริงๆแล้วการจิ้มแบบเดียวก็เสร็จนานกว่านั้นก็คือแบบการดีไซน์การ consult เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันเป็นความคาดหวังที่ตรงกันระหว่างคุณหมอกับคนไข้อืม
อืมครับก็จริงๆก็น่าสนใจนะเพราะว่าผมก็เคยเห็นว่าหลายๆคนเขารีวิวแล้วมันดูน่ากลัวมากแบบในเคสที่ตัวไปฉีดกับหมอกระเป๋าแล้วมันเข้าเส้นเลือดนะครับ
อ๋อ
หรือว่าโดนเส้นประสาทอะก็คือชาไปเลยเป็นเดือน
เออ อาใช่ๆจริงๆกลุ่มหัตถการพวกเนี้ยมันก็จะมีภาวะแทรกซ้อนเนาะคือหลายคนอาจจะแบบอยาก save cost โดยการเลือกฉีดกับหมอกระเป๋าแต่ว่ามันเสี่ยงมากเลยนะจริงๆแล้วอะไรที่เราจะฉีดเข้าหน้าเข้าร่างกายพี่ยังว่าเราเลือกให้ดีๆก่อนแล้วจริงๆปัจจุบันมันก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อหลายราคาเราสามารถเลือกตาม budget ในกระเป๋าเราได้เอาที่เราไหวแล้วก็ยังใช้ของคุณภาพดีของผ่านอย.
อันเนี้ยแนะนำนะคือหมอกระเป๋านี่คือไม่ควรอ่ะไม่ควรเพราะว่าภาวะแทรกซ้อนหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าภาวะแทรกซ้อนมันก็มีทั้งแบบรุนแรงแล้วก็ไม่รุนแรงเนาะอย่างการฉีดโบอ่ะอาจจะไม่ได้รุนแรงเพราะว่าเป็นผลชั่วคราวจากฤทธิ์ของการฉีดโบ ซึ่งที่มีได้นะหน้าแข็งตาแข็งหนังตาตกยิ้มเบี้ยวมุมปากตกมุมปากเบี้ยวอะไรเงี้ยเนี่ยเจอได้จากการฉีดโบ แต่ถ้าเป็นการฉีดฟิลเลอร์หรือว่าสารเติมเต็มที่เมื่อกี้น้องบอกว่าฉีดเข้าเส้น อันเนี้ยจะเกิดปัญหาและปัญหาจากการฉีดเข้าเส้นหนึ่งก็คือ skin necrosis หรือว่าเนื้อตาย เคยเห็นข่าวไหมฉีดฟิลเลอร์แล้วแบบเนื้อตายเนื้อเน่า อันนี้แหละก็จากสาเหตุที่ฟิลเลอร์มันเข้าไปอุดในหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่ผิวหนัง 2 ถ้าเกิดว่าไปอุดหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงเกี่ยวกับตาการมองเห็นอ่ะมันก็จะทำให้ตาบอดได้ อันนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัว
ถ้างั้นก็น่าสนใจแล้วครับงั้นเดี๋ยวต้องลองหาข้อมูลดูบ้างแล้ว
อันนี้ดีมากเลยว่าเราจะต้องหาข้อมูลก่อน คือก่อนที่เราจะทำสวยต่างๆ นานา คือเข้าใจนะว่าทุกคนอยากสวยเร็ว แต่ว่าอยากให้แบบตั้งสติก่อนนิดนึง อย่าแบบว่าโดนคนอื่นป้ายยามา โดนเพื่อนป้ายยามาแล้วแบบพุ่งตัวเข้าไปทำคือต้องตั้งสติแล้วก็ใจเย็นๆ แล้วก็หาข้อมูลให้ดีก่อน อันนี้ถูกต้องมากๆเลย หาข้อมูลให้ดีก่อนนะ แล้วก็เลือกทำกับคุณหมอที่มีประสบการณ์กับคลินิกที่ถูกต้องแล้วก็น่าเชื่อถือเท่านั้นนะคะ
โอ้ยแน่นอนเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ